ยืนยันครับยืนยันกับทุกคนครับว่า จบความสัมพันธ์แน่นอนครับพี่หนุ่ม
น้องสาวก็จะเลิกเหมือนกันค่ะ
กลายเป็นมหากาพย์ใหญ่โตสั่นสะเทือนไปทั้งโลกโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ กับเรื่องราวของนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลา ที่ประกาศออกสื่อว่าจะเลิกกับมือที่ 3 สาวคนสนิทที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ตอนนี้ งานนี้เรื่องรู้ไปถึงหูของสาวคนสนิท ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้หญิง เมื่อถูกชายบอกเลิกออกสื่อก็ประกาศเลิกเหมือนกันเรียกว่าเรื่องราวของหนุ่มกะลาถือเป็นเรื่องที่หลายคนช็อกหนักมากเลยทีเดียวค่ะ และไม่คาดคิดเลยว่าข่าวลือนักร้องเสียงนุ่มที่แอบซุกเมียน้อยจะเป็นนักร้องร็อกเสียงนุ่มมาดอบอุ่นไอดอลในดวงใจของใครหลายคนอย่างหนุ่มกะลา แถมพี่หนุ่มยังถูกขุดแชร์ยับทั้งภาพและคลิปกับผู้หญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่ 3 ทั้งคลิปในคอนเสิร์ตทานข้าวด้วยกันภาพถ่ายด้วยกันแบบแนบชิดสนิทกันสุดๆ คลิปหวานกันที่ญี่ปุ่นชนิดที่ว่าภาพและเสียงคมชัดระดับ HD เลยค่ะร้อนถึงหนุ่มกะลาต้องออกมาไลฟ์สดยอมรับผิดเตรียมหย่ากับภรรยาจูนที่แต่งงานแล้วคบหาดูใจกันมานานถึง 27 ปี พร้อมขอโทษแฟนคลับและค่ายเพลง แต่ไม่ได้ขอโทษภรรยาและลูก ทำเอาโลกโซเชียลเข้ามาถล่มยับหนุ่มกะลาอย่างหนัก และสงสารภรรยาจูนอย่างมาก แต่จูนก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่สามีนอกใจแต่อย่างใด โดยมีเพียงโพสต์ Facebook ขอบคุณทุกกำลังใจเท่านั้นกระทั่งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ทำเอาโลกโซเชียลจับตามองอีกครั้ง เมื่อจูนภรรยาของหนุ่มกะลาและทนายความได้ไปออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย เพื่อพูดคุยถึงปัญหาชีวิตรักกับสามีหนุ่มกะลาและปัญหามือที่ 3 ที่เข้ามา โดยจูนได้เล่าว่าเธอรู้เรื่องสามีมีมือที่ 3 มานานแล้วตั้งแต่เดือนธันวาปี 63 ซึ่งตอนนั้นลูกสาวของเธออายุได้เพียงแค่ 9 เดือนเท่านั้นเอง โดยตอนนั้นมีคนส่งมาบอกว่าพี่หนุ่มคบกับคนนี้แต่เราไม่มีหลักฐานจึงเริ่มสืบแบบลับๆมาเรื่อยๆ จนพบว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่เจ็บช้ำมากที่สุดก็คือ มันมีคลิปที่สาวคนดังกล่าว cover เพลงรักควรมี2คน จัดฉากกับเมียหลวงที่กำลังอุ้มลูกมีโบใหญ่คล้ายกับการแต่งตัวของลูกจูนเลยแล้วหลังจากนี้จะเดินหน้าฟ้องร้องมือที่ 3 เรียกค่าเสียหายจำนวน 10 ล้านบาท ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการโหนกระแส ด้านหนุ่มกะลาก็ได้โฟนอินเปิดใจถึงเรื่องราวดราม่าครอบครัวทั้งหมด พร้อมประกาศต่อหน้าภรรยาขอจบความสัมพันธ์กับมือที่ 3
วันนี้คุณจะเอายังไงอะเอายังไงชัดๆเลย
คือกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับพี่หนุ่มก็ยืนยันครับยืนยันกับทุกคนครับว่า จบความสัมพันธ์แน่นอนครับพี่หนุ่ม
แล้วทางผู้หญิงคนนั้นก็จะยอมเหรอก็จะยอมเลิกกับคุณเหรอ เพราะผมดูเขาก็ติดหนึบคุณเหมือนกันนะ
ก็ ผมว่าด้วยสถานการณ์นี้ครับพี่ มันจำเป็นครับพี่มันไม่มีทางเลือกซึ่งผมไม่สามารถตอบแทนเขาได้ครับพี่หนุ่ม
ไม่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมอ่ะเขาไม่ยอมที่จะแบบยุติกับคุณคุณจะทำยังไง
ผม ตอบไม่ได้เลยครับพี่หนุ่มผมว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันจากแรงกดดันที่มีจากคนต่างชาติขนาดนี้ครับพี่
ซึ่งหลังจากที่หนุ่มกะลาได้ประกาศเลิกกับมือที่ 3 ต่อหน้าเมียออกสื่อได้ไม่นาน เรื่องก็รู้ไปถึงหูของสาวคนสนิทของพี่หนุ่มทำเอาพี่สาวของสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาไม่ขออยู่เฉย ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องน้องสาวทันที ผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ว่า น้องสาวก็จะเลิกและยุติความสัมพันธ์เหมือนกันส่วนเรื่องคลิป cover เพลงรักควรมี2คนของตัวเองกับน้องสาวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม ว่าน้องสาวจงใจแต่งตัวให้เด็กในคลิปคล้ายกับลูกสาวของจูนกับพี่หนุ่ม เพื่อต้องการแซะเยาะเย้ยฝ่ายภรรยานั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งเด็กในคลิปเป็นลูกสาวของตัวเองจริงแท้ปกติตัวเองก็จะแต่งตัวให้ลูกสาวติดโบติดกิฟต์สไตล์นี้อยู่แล้ว และไม่ได้แต่งตัวตามใครหรือแซะใครอย่างที่ดราม่ากัน พร้อมยืนยันไม่เคยเอาความรู้สึกของเด็กมาเล่น และยืนยันว่าน้องสาวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตัวของลูกตัวเองเลย
พี่สาวของทางฝ่ายหญิงท่านนี้นะคะก็บอกว่าน้องสาวก็จะเลิกเหมือนกันค่ะเรื่องของคลิปที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยค่ะที่มีเด็กคนนึงติดโบอันใหญ่ๆแล้วคนก็มองว่าต้องการที่จะสื่อสารไปถึงลูกสาวคุณจูนหรือเปล่ายืนยันว่าตัวน้องสาวไม่ได้มาเกี่ยวข้องในการแต่งตัวของลูกเธอที่จะสื่อไปถึงใคร
เรียกว่าหนุ่มกะลาออกมาประกาศชัดแล้วว่าเลิกกับสาวคนสนิท ส่วนสาวคนสนิทก็ออกมาประกาศผ่านทางพี่สาวแล้วว่าตัวเองก็จะเลิกกับหนุ่มกะลาเหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ ระหว่างจูนภรรยาหนุ่ม หนุ่มกะลา และสาวคนสนิทของพี่หนุ่มจะจบลงยังไง คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ